เดี๋ยวนี้นี่คือเขาก็ต้องมีนะเรื่องธุรกงธุรกิจเอกชนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องก้าวไปก้าวให้ทันโลก
ค่ะ
ทางบริษัทสยามพิวัตรจำกัดครับเป็นผู้พัฒนาธุรกิจค้าปลีกและอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำครับเจ้าของผู้บริหารสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยามแล้วก็สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพ ก็ทุ่มงบลงทุนกว่าสามร้อยล้านบาทฮะสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญจะย้ำภาพผู้นำความคิดสร้างสรรค์พัฒนาแล้วก็เปิดวันสยามซูเปอร์แอปพลิเคชันใหม่รวมสี่จักรวาลแห่งประสบการณ์เหนือความคาดหมาย The Universe of Extraordinary Experience ไว้ในแพลตฟอร์มเดียวฮะ แล้วก็จะเดินหน้า Co-Creation ผนึกองค์กรนวัตกรรมพันธมิตรคู่ค้าแบรนด์ที่แข็งแกร่งจากทั่วโลกครอบคลุมหลากหลายธุรกิจแล้วก็จะส่งมอบจักรวาลแห่งประสบการณ์ที่เชื่อมโยงความต้องการลูกค้ากับสินค้าหรือว่าบริการได้ตรงจุดมากขึ้นมีการเชื่อมโยงกว่า สิบสาม อุตสาหกรรม ห้าสิบ บริษัทเข้าสู่ระบบนิเวศแห่งความสำเร็จโดยการที่จะเชื่อมต่อแพลตฟอร์ม Content Royalty Digital Asset ครับผสานฐานลูกค้าที่ทรงพลังทั้งในประเทศต่างประเทศเดินหน้าสู่โลกใหม่ของธุรกิจที่สามารถขยายไปได้อย่างไร้พรมแดน
โดยที่ One Siam Superapp นะคะจะรวมความพิเศษอันหลากหลายผ่าน สี่ จักรวาลแห่งประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายค่ะหนึ่งเลยนะคะจักรวาลแห่งการจับจ่ายใช้สอยค่ะเป็นการผนึกแบรนด์ระดับพรีเมียมและ luxury นะคะอีกกว่า หนึ่งพัน แบรนด์ในต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ตอบรับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ One Siam Superapp นั่นเองแล้ว สอง จะเป็นจักรวาลแห่งการเชื่อมโยง community การผนึกความร่วมมือกับผู้นำความคิดคนรุ่นใหม่พันธมิตรร้านค้าคู่ค้าค่ะที่จะมาร่วมสร้าง community ออนไลน์แพลตฟอร์มด้วยกันสามคือจักรวาลแห่งระบบ reward ที่ไร้ขีดจำกัดคือการผนึกร้านค้าพันธมิตรปฏิวัติระบบ Loyalty Program แบบใหม่ใช้วิสคอยที่หนึ่งเหรียญเนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งบาทไปเลยและจักรวาลที่สี่ค่ะเป็นจักรวาลแห่งประสบการณ์ที่ไม่สิ้นสุดในต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสมาชิกจะสามารถใช้ One Siam Superapp ในการที่ทำธุรกรรมดิจิตอลในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ digital utility ด้วยร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษบนโลกแห่งประสบการณ์เหนือความคาดหมายในมือคุณจาก One Siam Superapp ดาวน์โหลดได้นะคะคุณผู้ชม App Store ค่ะระบบ iOS รวมถึง Play Store ระบบ Android ด้วยเปิดรับสมาชิกในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ทุกคนสามารถสมัครฟรีเลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
เราอยากให้ลูกค้าได้หรือคู่ค้าเห็นนะคือสิ่งที่มันแตกต่างจาก แอปอื่นๆนะฮะเราจะเห็นว่าเราเน้นเราเราเรียกว่า community เราจะเน้นไปที่ content คือคนที่ที่เป็นกลุ่มลูกค้าของเราคือใคร เป็นลูกค้าที่เราเรียกว่า affluent
กำลังการใช้ใช้สอยสูง
สนใจ สินค้าที่เป็น premium ถึงถึง luxury นะครับ
เรามีพันธมิตรต่างๆมากมายนะครับ ทั้ง วันนี้เนี่ยที่เข้ามาร่วมกันเนี่ยกว่า ห้าสิบ แบรนด์ชั้นนำนะครับ แล้วก็พันธมิตรผู้เป็น leaders ในแต่ละอุตสาหกรรมมาจากทั้ง สิบสาม อุตสาหกรรมนะครับ มาร่วมกันที่จะสร้างประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายให้กับลูกค้ามากกว่า retail มากกว่า loyalty นะครับ แต่เป็นการตอบโจทย์ลูกค้า ในทุกๆวัน
ประสบการณ์
นี่แหละฮะ ตอนนี้โจทย์ธุรกิจก็คือทำยังไงจะส่งมอบประสบการณ์ดีๆ แปลกใหม่ใช้ไรให้กับลูกค้าได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปพักกันครู่หนึ่งท่านผู้ชมช่วงหน้ามาดู อันนี้ก็เป็น experience คือเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าจะดีฮะของไรเดอร์
ร้านอาหารด้วย
โอ้โห คืออะไรจะวุ่นวายกันได้ขนาดนี้ แล้วพอเป็นแบบนี้ คนเขาจะมองไรเดอร์ยังไง แล้วไรเดอร์ด้วยกันนะมองเรื่องนี้ยังไง
ค่ะ ไปดูกฎระเบียบเลยไหมล่ะ
ฮะ
คือถึงขั้นนั้นเลยไหม ก็เลยไปสอบถามเหล่าบรรดาไรเดอร์
ครับ
ว่าเขาว่าเอาการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยต้องแก้ยังไง เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ